สวัสดีครับผมเจ้าชายวงเกมคลาสสิกไม่มีใครตั้งให้กูตั้งของกูเองพลากุ้งนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการแงะล็อกเกอร์ เอาละครับตามหน้าปกเลยครับวันนี้ครับแงะล็อกเกอร์มาถึงคิวของเกมที่ต้องเรียกได้ว่าในยุค เก้าสิบ นะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เด็กในยุคนั้นไม่จบกันซะส่วนใหญ่ เพราะว่าหนึ่งคือเป็นเกมที่ยาว แล้วก็เป็นเกมที่ยาก แล้วก็เป็นเกมที่ไม่มี continue หมายถึงว่ามันไม่ได้มีสูตร รวมถึงมันไม่ได้แบบเริ่ม